สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่นล่างนะคะเทียบชน2สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ <coughs> อาจจะทยอย ลงคลิปนะคะที่เป็นสูตรที่เข้ามางวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ลงสูตรให้สมาชิกเยอะนะคะแต่ว่า สูตรเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้านะคะหลายสูตรนะคะเข้ามากกว่าหลุดนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ สูตรนี้นะคะ10เด่นล่างนะคะเทียบชน2สูตรจะเป็นเด่นแบบ3ตัวนะคะ เรามาดูด้านหลังก่อนนะคะ ค่อยไปที่สูตรนะคะ อันนี้เนี่ยเรามาดูไกด์ไลน์กันนิดหนึ่งนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยยกตัวอย่างมาให้ตั้งแต่งวดที่ออก37นะคะในงวดนี้ไม่ชนจับคู่นะคะ84 87 89 24 27 29 34 37 39นะคะผลรางวัลออกมาที่37นะคะก็เข้าคู่ชุด37นะในกรณีที่ไม่ชนเนี่ย จับคู่ชุดนะคะจะได้ทั้งหมด9คู่ชุดไปกลับนะคะถ้าซื้อต้องกลับตัวด้วยนะคะ งวดต่อมาชนที่5นะคะกัน10 13 60 63ทำไมถึงต้องกันเพราะว่า บางงวดเนี่ยชนแล้วไม่มาก็มีนะคะตัวกันจะมีทั้งหมด4คู่ชุดไปกลับนะคะออก59ในงวดนี้มาที่ตัวชนนะคะ งวดต่อมานะคะชนที่05กันคู่ชุด48ออก00นะคะเข้ามาตัวชนนะคะ งวดต่อมาชนที่3นะคะออก90 95 40 45นะคะออก32นะคะเข้ามานะคะที่ตัวชนนะคะ งวดต่อมานะคะชนที่38นะกัน76ออก38นะในงวดนี้เข้ามาตัวชนทั้ง2ตัวเลยนะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะชนที่6นะการ03 08 13 18นะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาที่61นะคะในงวดนี้เนี่ย ก็เข้ามานะคะตัวชนนะคะ ซึ่งแอดเองเนี่ยให้คู่ชุดวัดดวงนะคะที่ VIP นะคะชอบนะคะ6หลัก10นะคะแต่หลักหน่วยเนี่ยแอดเลือกไปที่3นะคะก็น่าเสียดายนะคะให้63นะคะออก61นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรที่1นะคะ สถิติ 41 งวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกเบิ้ล 99 นะคะเด่น 590 นะคะเข้ามานะคะที่ 9 งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่ 601 นะคะผลรางวัลออกมาที่ 61 นะคะ เข้ามา 2 ตัวนะคะ 61 สูตรเราจะใช้นะคะหลักหมื่น 4 ครั้ง หลักพันหน่วยบน 2 ครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่ 1 หน่วยหน้าครั้งที่ 1 ร้อยหน้าครั้งที่ 2 10 หน้าครั้งที่ 2 ร้อยท้ายครั้งที่ 2 2 ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่ 2 3 ครั้งและบวกค่าของที่ 9 ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า 2 หลักอันเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ4บวก9เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก9นะคะเท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0นะคะเราจะได้นะ เด่นล่างนะคะในสูตรที่1ที่เป็นสูตรเก่าของเรานะคะ590เรามาดูสูตรที่2นะคะ สูตรที่2สถิตินะคะ38 งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก เบิ้ล99นะคะออก691นะคะออก99เข้ามาที่9งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่368นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่61นะคะเข้ามาที่6สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสน2ครั้ง หลักหมื่นร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 3ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 4ครั้ง2บวก6เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7เราจะได้นะ เด่นล่างในสูตรที่2นะ2 5 7 ครบแล้วนะคะทั้งสองสูตรนะคะเดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนนะคะ สูตรที่1ของเรา590สูตรที่2นะคะ257ค่ะ ในงวดนี้เนี่ยเขามีตัวชนนะคะ ตัวชนของเรานะคะก็คือ5เพื่อนๆชอบไหมนะคะตามสูตรเก่านะคะชน5นะคะ ถ้าชอบนะคะก็พิจารณานะคะนำไปใช้นะคะ เสร็จแล้วในกรณีนะคะที่5ไม่มานะคะเรามาดูตัวกันนะคะ ตัวกันก็คือเราจะจับคู่ตัวที่ ไม่ได้ชนนะคะ คู่ชุด92 97 02 07นะ4ชุดไปกลับนะคะ ชอบ <coughs> ตัวชน5นะคะก็วิ่ง5ไปนะคะสำหรับข้างล่างนะคะแต่ถ้าไม่ชอบ5นะคะก็มาพิจารณาตัวกันนะคะ92 97 02 07นะ4คู่ชุดไปกลับนะในงวดประจำวันที่16ธันวาคม2567นะคะ จาก38งวดนะคะ ชนแล้วไม่มานะคะ5งวดนะคะงวดที่แล้วเขาชนแล้วมานะคะเท่ากับว่า38งวดเนี่ย ชนไม่มา5งวดนะคะในงวดนี้เนี่ยชนที่5นะคะเพื่อนๆนะคะลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปใช้ดูนะคะถ้าชอบก็นำไปใช้นะคะ หรือไม่นะคะก็รอรวบรวมข้อมูลไปก่อนก็ได้นะคะค่อยเลือกตัดสินใจนะคะ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ